วันนี้ได้มีคณะศรัทธาญาติโยม มาทำบุญ ประจำวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ขึ้น 13 ค่ำเดือนอ้าย ปีเถาะ สำหรับประเพณีของชาวตะวันตก วันนี้ถือว่าเป็นวัน คริสต์มาส ขึ้นปีใหม่ เมื่อวันเป็นวัน ประสูติของพระเยซู ศาสดา ของคริสตศาสนา วันนี้ถือเป็นวันปีใหม่ แต่ก่อน สากลทั่วไป 6 วัน วันที่ 7 1 ธันวาคม นับจากนี้ไป 7 วัน จะเป็นวันปีใหม่ สากล สกลแปลว่าโลก เป็นวันใหม่ของโลก ซึ่งเราก็มาตกลงกันเองนี่นะ เพื่อการนัดหมายพูดคุยกัน ทั่วโลกจะได้ตรงกัน เพราะเราต้อง ไปมาหาสู่กัน แบ่งกันกินอยู่ทุกวัน มีอะไรของใช้ของกิน ก็ส่งไปให้กันใช้ ขายไปให้กันกิน ไอ้ที่ว่าขายนะคือจริงๆเป็นเพียงองค์ประกอบย่อย องค์ประกอบหลักจริงๆก็คือแบ่งกันใช้ แบ่งกันกิน แต่เอาค่าส่งไป เอาค่าจัดเตรียมไป เอาค่าขนขวายไปที่เรียกว่าราคา มันจะไป ปักปำคนที่ขายแพง ว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วคนผิด คิดอย่างนั้นคิดผิด คิดอย่างนั้นเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิละ คิดผิด โอ้ ประเทศนี้ ไม่ดีทำไมล่ะขายของแพง คิดผิด มิจฉาทิฏฐิละคำว่ามิจฉานี่แปลว่าเข้าใจผิด แม้อย่างนั้นก็เข้าใจผิด ประโยชน์ของมันก็คือนั่นแหละเขาได้ส่งมาให้ใช้เตรียมมาให้ใช้ทำมาอย่างดีไงมันก็เลย เสียเวลาในการเตรียมเนี่ย ต้องใช้ทุนมาก เพราะทำดี กระดาษห่อโอ้กระดาษอย่างดี ไม่ได้ใช้ใบไม้แห้งใบตอง แพ็กเกจแพ็คกิ้ง ทำอย่างดี จะเป็นกระดาษแผ่นเรียบๆก็ดูจะจืดตา ไม่ลื่นเริงบันเทิงใจ พิมพ์ดอกพิมพ์ลายต่างๆทั้งหลายใส่ลงไปบนกระดาษ เอาริบบิ้นโบผูก ประดับไปอย่างดี ทำให้ดี ไอการทำดีมันก็มีต้นทุนนั่นแหละก็เลยทำให้ ราคา คุณค่าแพงขึ้น แพงเพราะกระดาษแพงเพราะการตกแต่ง แพงเพราะการพิมพ์การ สรรหา พิถีพิถันขึ้น ก็เลยแพง ไม่ได้แพงเพราะจิตใจไม่ดี ถ้าจิตใจไม่ดีก็คือมีกินก็ไม่ขายให้กิน ไม่ส่งไปขายให้ มาซื้อก็ไม่ขายให้ อย่างนั้นสิถึงจะเรียกว่าไม่ดี เรียกว่าใจแคบเรียกว่าไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าโอ้จะแพงไงก็ตามแต่ขายให้อะ ขายให้ แต่แล้วแต่ละจะมีความสามารถ หาธนบัตรหากหาปณะ เอาไปแลก ได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับความสามารถ ของคนเหล่านั้นเอง นะ คืออย่างนี้นะให้คิดอย่างนี้คิดตามความเป็นจริง นั้นเราสั่งไปหาใครสามารถไปหามะม่วงมาได้ลูกหนึ่งจะให้ 2,000 อย่างเงี้ย มะม่วงนอกฤดู เขาเลยไปเสาะแสวงหา ไปในที่ไกลๆ มันก็เลยเปลืองค่าน้ำมันรถน้ำมันเรือ กว่าจะไปถึงกว่าจะได้มา ก็ไม่จะสมกับ 2,000 อย่างนี้เป็นต้นนะก็แล้วแต่ แต่องค์ ประกอบที่สำคัญคือว่ามนุษย์โลกเขามีความเมตตาต่อกัน ใครขาดแคลนอะไรของกินของใช้ ส่งไปให้กันและกัน มันจะนัดส่งวันไหนอ่ะ วันที่เท่านั้นอ๋อวันที่เท่านั้นของแกมันตรงกับของฉันไหม เมื่อก่อนมันไม่ตรงกันแหละ แต่ไม่ตรงมันก็ไม่มีปัญหาเพราะไม่ได้ติดต่อไปหากันไกลๆเพราะมันไปยากไปได้แต่ทางทะเล พวกไกลๆเนี่ย ใช้เท้าเดิน <laughs> เรือพายก็พายไปถึงกัน มันก็เลยว่าประเพณีของใครของมันก็ ไม่ผิดอะไร แต่พอจะต่าง ประเทศกัน ต่างภูมิภาคกัน ต่างทวีป อีนี้แกกับฉันไม่ตรงกันว่ะมาตกลงให้ตรงกันแล้ว เอาวันไหนดี เริ่มนับหนึ่งวันไหนดี อันหนึ่งมกราคม1 แจนยูเอลี่เนี่ยนะอย่างเงี้ย นั่นแหละมันเกิดจากการตกลงสมมุติวันนี้เป็นวันปีใหม่นะนี่นะถ้าพูดถึงหนึ่งแล้วหมายถึงวันนี้ มันเป็นกติกาที่โลกสมมุติกันขึ้นมาใช้ อย่าไปเครียดกับมันอีกแล้วกันสมมุติขึ้นมาแล้วมันนั่งเครียด ทำไมต้องอย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ เอากันนะ100 ปีอยู่ๆกับเขาไปให้ได้กันแล้วกัน เขาว่ากันอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนี้แล้วกันในเมื่อมาอยู่กลุ่มนี้ พอไปอยู่กลุ่มโน้นประเทศโน้นทวีปโน้นเปลี่ยนอีกแล้ว เอาเปลี่ยนก็ได้ เมื่อไปอยู่กับเขาเนี่ยใช่ไหม ไปอยู่กับตะวันตกไหนตะวันตกกินอะไรกันพูดอย่างไรกัน ทำอย่างไรกันก็ไปฝึกทำฝึกพูดฝึกกินที่จะอยู่กับเขาได้ เนอะ ไปอยู่อเมริกาไปอยู่อังกฤษฝรั่งเศสอยากกินข้าวหลามข้าวเกรียบอย่างเงี้ยคงไม่มีอ่ะ ไม่มีเอาเขากินอะไรอ่ะเขากินขนมปัง ไปอยู่กับจีนเขากินหนมเปี๊ยะปังก็ปังเปี๊ยะก็เปี๊ยะ ได้เท่านั้น ได้เท่านั้นนี่ก็บอก อยู่เป็น อยู่เป็นอยู่ได้ สมมุติบัญญัติทั้งหลายเข้าใจอย่าไปหงุดหงิดอย่าไป เครียด100 ปี เดี๋ยวเธอก็ตายแล้ว จะไปเรียนรู้100 ภาษา200 ภาษา จะเรียน10 ปริญญา20 ปริญญาโอ้ยอายุไม่พอให้ใช้หรอก อายุแค่100 ปีใช้ไม่หมดทุกปริญญาหรอก มันก็เลย สิ่งเหล่านี้เรามาอยู่กับสมมุติบัญญัติ อยู่อย่างไรให้เป็นสุข นะ คนฉลาดจะต้องทำให้ตัวเอง ไม่เป็นทุกข์ คนที่สามารถทำให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ได้ คนนั้นเรียกว่า อรหันต์ ผู้ไกลแล้วจากกิเลสโดยสิ้นเชิง นะ